อ่าสวัสดี มาสอนการใช้ โปรแกรม Camtasia Studio 8 นะครับ ในการ อัดวีดีโอหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ถ่ายหน้าเราไปด้วยนะครับ เริ่มแรกนะครับ เข้าไปที่ตัวโปรแกรมของเรานะครับ นี่ครับ จะโปรแกรม Visual ขออภัยครับ โปรแกรม Camtasia Studio นะครับ มันจะมีสองตัวนะครับ มันจะมีของ ของไว้สำหรับตัดต่อวิดีโอนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งจะเป็นของ อัดวีดีโอหน้าจอนะครับ ตัวนี้เริ่มแรกจะใช้ตัวนี้นะครับ อ่า มาแล้วนะครับ ต่อมา เริ่มแรกเลือก ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ เป็นเลือกกล้องนะครับ ว่าจะเป็นกล้องตัวไหนนะครับ เป็นกล้องที่เอาถ่ายหน้าของเราไปด้วยนะครับ ของผมเป็น เอช ดี นะครับ เลือกกล้องเสร็จแล้ว ทีนี้เลือกเป็นไมโครโฟนนะครับ ไมโครโฟนของผมจะมีสองตัวนะครับ จะมีของคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็ของ หูฟังที่ หรือไมโครโฟนที่ต่อพ่วงเข้าอีกทีนึงนะครับ ของผมเป็นตัวนี้นะครับ ตัวส่วนตัวนี้จะเป็นเลือกว่าจะจะอัดเสียง ในเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วยไหมนะครับ ของผมเปิดนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นปิดไมโครโฟนเลยนะครับ จะไม่อัดเสียงจากไมโครโฟนเลยนะครับ อ่า ต่อมา เลือกขนาดหน้าจอนะครับ ว่าจะเป็นหน้าจอแบบไหนนะครับ จะเอาแบบ ขนาด เต็มจอเลยไม่ต้องเลือกอะไรมาก หรือจะเป็นขนาดที่ เรากำหนดเองนะครับ นี่ เรากำหนดเอง ซึ่ง ถ้าขนาดกำหนดเองนี่ก็ แล้วแต่นะครับ เป็นอาจจะเป็นโปรแกรม เปิดสอนการใช้งานโปรแกรมเล็กๆนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าของผมเอาเป็นเต็มจอเลยนะครับ ต่อมานะครับ ก็อัดวีดีโอหน้าจอได้เลยนะครับ เริ่มกดปุ่มสีแดงๆนี้นะครับ โปรแกรมก็จะเริ่มอัดหน้าจอของเรานะครับ เริ่มแล้วนะครับ นะครับ คลิกเล่นไปนะครับ
ว่าจะคิดอย่างไร
สัก สิบนาทียี่สิบนาทีนะครับ
กับฉัน
วินาทีครับ ไม่ใช่นาที
เป็นในแบบนั้นเธออาจสนใจ
ลืมไป นี่
แต่ภาพคิดข้างนอกกาย
ได้กี่นาทีแล้ว
จะน่าดูคล้ายกับใคร
อ่ายี่สิบนาทีแล้ว พอแล้ว
เป็นคนที่เธอฝัน
stop อ่าเริ่มแล้วนะครับ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ พอเรา
ความฝัน
กดหยุดแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะโปรแกรมจะรันขึ้นมาเองอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ ทีนี้ก็กดเซฟได้เลยนะครับ เซฟว่าจะเซฟเป็นไฟล์ชื่ออะไรนะครับ
จะพูดมันออกไป
เสร็จไป
ขอให้เธอแน่ใจวันนี้คือคนที่เธอรั
โปรแกรมก็จะ เปิดขึ้นมาเองอัตโนมัตินะครับ
ก ไม่อยากเป็นแค่เงาของใคร
ของของเพื่อนๆนะครับ อาจจะไม่มีนะครับ แต่สำหรับ
ฉันนั้นก็มีตัวตน
ของผมเป็นเวอร์ชันทดลอง มันขึ้นแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ keyword นะครับ
ไม่ใช่คนที่ไร้หัวใจ
กด finish ไปเลย
ฉันช้ำฉันเจ็บแค่ไหน
นี่ครับ
ก็ต้องเก็บไว้แค่ภายในใจ
โปรแกรมก็จะขึ้นมาหน้าแบบนี้นะครับ
อย่าทำร้ายกันต่อไปด้วยคำว่ารักมากมายแค่เพียงเพราะฉันเหมือนใคร
ก็ เลือกไปเลย
บางคน
อ่าขออภัยนะครับ เมื่อกี้คลิปมันหลุดนะครับ อ่า ต่อมาเราก็ เลือก นะครับ ว่าจะทำอะไรบ้างนะครับ อ่าผมจะสอนไม่เยอะนะครับ แค่ว่านี่ใส่ข้อความนะครับ จะเป็นตัวใส่ข้อความ ใส่ข้อความว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว ผมเริ่มแรกผมทำเป็นนี้ก่อนดีกว่า อ่า นี่ครับกำหนดขนาดวิดีโอนะครับ นี่ครับว่าเราจะเอาไว้ตรงไหนนะครับ ขนาดเท่าไหร่นะครับวิดีโอ ที่เรามันถ่ายไปด้วยนะครับ นี่ครับปรับ ไว้ตำแหน่งไหนก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ชอบเลย ต่อมาเป็นตัวนี้นะครับที่ผมคิดว่าจะที่ว่าจะสอนเนี่ยครับ เอาเป็นวงกลมนะครับ วงกลมนี่ก็ ถือว่าดี อยู่นะครับ มันจะเป็น นี่ครับ สมมติว่าเราจะคอมเมนต์หรือบ่งบอกอะไรเน้นอะไรนะครับ ประมาณนี้ ก็ นี่ครับ นี่ครับจะเป็นประมาณนี้ นี่ครับ นี่มันจะวงเองนะครับ นี่ครับ จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ถ้าจะใส่ข้อความนะครับ เป็นตัวหนังสือนะครับ เป็นตัว T นี่ครับ text นี่ครับ อ่า ใส่ text เข้ามา อ่า มาแล้วมั้ง เดี๋ยวดูก่อน อ่า มาแล้วครับ อ่า text นี้เราพิมพ์เป็น นี่ครับ อืม แล้วก็เป็นตัวหนาตัว ตัวหนาตัวบางอะไรเนี่ย แล้วแต่นะครับ ขนาดเท่าไหร่ก็สีอะไรนะครับ ตั้งไปเลย นะครับ เป็นประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ จะได้ประมาณนี้ แล้วเรา ถ้าสมมติว่า ถ้าเราจะ ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ ให้มัน smooth ให้เสียงมันน่าฟังขึ้นนะครับ อย่างเช่นว่าตัวนี้จะให้เสียงมันลด นี่ให้เสียงมันต่ำลงนะครับ ตอนเริ่มแรก ก็ก็เลือกนี้นะครับ เดี๋ยวต้องเลือกก่อน แยกเสียงก่อนนะครับ แยกเสียงกับวิดีโอออกจากกันก่อนนะครับ ต่อมาเลือกเสียงแล้วก็นี่ครับ มันจะมี ตัวนี้ครับ ปรับเสียงเสียงค่อยๆสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆต่ำลงนะครับ เป็นตัวนี้ นี่ครับ ปรับเสียงได้ ตัวนี้อย่างตัวนี้ก็ปรับเหมือนกัน ให้มันน่าดูขึ้นหน่อยนะครับ แต่ตัวนี้อยากตัดตัดได้นะครับ ก็เริ่มแรกก็เลือกตัวนี้มา ตรงนี้ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็กดอันนี้นะครับ กด ตัดทิ้งไปเลย ก็ delete ทิ้งนะครับ ถ้าอยากแทรกแทรกแทรกนะครับ <laughs> แทรกวิดีโอเข้าไปนะครับทำได้นะครับ แทรกวิดีโอเข้าไปเพิ่มเติม เดี๋ยวผมหาวิดีโอก่อนครับ สักครู่ เป็นต้องเป็นนามสกุล เอ วี ไอ เท่านั้นนะครับ นะครับ แทรกเข้าไป เอาไว้ตรงไหนก็ได้ได้หมด อ่า ประมาณนี้ ตอนนี้วิดีโอมันจะไม่ต่อเนื่องกันนะครับ นี่จะเป็นข้ามไปเลย นี่ครับ ยี่สิบนาทีแล้ว พอละ นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้ไปเลย ซึ่งมันไม่สวยเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็น อาจจะเปลี่ยนรูปแบบนะครับ เอาเป็นแบบนี้ก็ได้ เนี่ย เอาไว้ตรงนี้ มันก็ ดูดีขึ้นหน่อยนิดนึงนะครับ พอละ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้ อ่า ก็ดีขึ้นหน่อย แล้วแต่ ชอบนะครับ ชอบแบบไหนก็ทำไปเลยนะครับ อันนี้ซูมได้ขยายได้นะครับ นี่ครับ ซูมได้ขยายได้ อ่า ซูมได้ขยายได้ ว่าจะซูมเท่าไหร่อะไรยังไงครับ มันก็มีพอมีลูกเล่นบ้างอยู่ครับ ตัวโปรแกรมมันก็ไม่ใหญ่นะครับ อืม อืม อย่างนี้ นี่ทำได้เหมือนกันครับ เหมือน Sony Vegas เลยครับ ไม่ไม่ต่างอะไรมาก นี่เริ่มแรกเป็นแบบนี้ อ่า อ่า โตขึ้น เดี๋ยวเราก็จะข้ามไปฝั่งนั้นอีก นี่เป็นแบบนี้อีก นี่อย่างนี้ก็ได้ครับ ไม่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก หรือเอาเต็มจอเลย นี่ครับ อย่างนี้ ก็ขนาดเต็มไปเลย สวยดี จะเป็นประมาณนี้ครับ เปิดมา นี่ทำได้นี่ ทำได้เหมือนกันนะครับ ไม่ต่างจาก Sony Vegas เท่าไหร่นะครับ อืมครับประมาณนี้ อ่าเริ่มแล้วนะครับนี่ ก็ไม่มีลูกเล่นอะไรมากเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ลองลองทำดูนะครับ มันก็เหมือนกันครับพวกนี้ แล้วก็วิธี random นะครับ ก็กดตัวนี้ import นะครับ แล้วก็เราจะอ๋อกดผิดครับ ขออภัยครับ เป็นตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ import เป็น run project ออกนะครับ ว่าจะแล้วแต่จะเลือกนะครับ เป็น เอช ดี นะครับ ของผมจะเป็น เอช ดี เป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ ไปเลย นี่แล้วก็ next ไปตั้งชื่อตามใจฉันนะครับ อ่า ตั้งไปเลยตามใจฉันไปเลย นี่ครับ อันนี้คือจะให้มันเล่นวิดีโอเลยไหมนี่ครับ ตัวนี้เลือก ผมไม่เลือกนะครับ finish ไปเลย ก็รอแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ ใกล้เสร็จแล้ว มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ finish เสร็จไปเลยนะครับ มันจะไม่เล่นเองอัตโนมัตินะครับ ก็ติ๊กออกเมื่อกี้ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ขอจบแค่นี้นะครับ แล้วพบกันโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ